ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดกิจกรรมสืบสานพุทธประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้เตรียมอาหารอันประณีตมาร่วมบุญใหญ่กับคณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ โดยภายในงาน พระวิชัย จิตตทันโต หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นอกจากนี้ภายในพิธี คณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะเจ้าภาพได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ เป็นการสร้างทานบารมีด้วยใจที่ปีติในบุญ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้ให้พร ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้แปรแถวรับบาตรจากคณะศรัทธาสาธุชน ที่เดินทางมาร่วมบุญกับคณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และการตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน และชาวพุทธเองก็ได้ปฏิบัติกันมาอย่างรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งเป็นประเพณีการทำบุญเนื่องในวันออกพรรษา วัดไทยจะมีการจัดพิธีตักบาตรเทโวโรหณะกันเป็นการทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ทำให้ทุกท่านได้ตรัสความตระหนี่ออกไปจากใจ รวมทั้งเป็นการสร้างทานบารมีในทางพระพุทธศาสนาถือว่าการทำทานเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดีค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศแห่งความปลื้มใจที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันสำคัญของพุทธศาสนาที่ชาวพุทธนั้นก็เห็นความสำคัญแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่สามารถเดินทางมาได้มากมายนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะรักษาประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธกันแบบนี้ไม่ทอดทิ้งประเพณีของพุทธศาสนิกชนค่ะ